สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วสาวอุดรคนไกลบ้านค่ะ มื้อนี้สาวอุดรคนไกลบ้านสิพามาหยัง อันนี้พี่ตาล พี่ตาล introduce yourself
สวัสดีค่ะ เอาอีกแล้ว <laughs> อายอีกแล้ว
มื้อนี้สาวอุดรสิพามาหาผักกับมาหาบักหอย ตอนนี้เราอยู่อะไรนะพี่ตาลพักอะไรนะ เออเฮ้ยพี่ตาล
I don't know
ฮะ
ลืม
ลืม เพิ่นลืม
น้ำกิน
โอ้กันแดดเนี่ย protection อย่างเต็มที่นะคะเนี่ย
มาฉันถือกล่องให้เธอบ่ได้จังเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวถืออยู่เดี๋ยวสิพาไปหาผัก
มันสิบ่มื่นลมบ่ โขดหินเด้นี่
ฮะ
หินเด้นี่เธอสิบ่
ผัก ดอกแคปลาผักดอกแคปลา โอ้โอ้ตก แล้วก็สิมาบักงุ่มบักงุ่มบักหอยจูบมื้อนี่ถอดเกิบบ่ฮึบ่ต้องถอดหรอกเนาะ
โขดหิน
อะ
แค่ปูมันจะล่ม คุณไปบอกมันงามๆก็ได้ย่างน้ำๆก็สิก็ได้ลงน้ำย่าง
ใส่ อันนี้ผักอีหยังบุเพิ่นมีบักหอยจูบพร้อม เพิ่นเขาเจ้ามาเก็บบักหอยกัน โอ้ตาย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 พี่ตาลพี่ตาลฟังอันนั้น
ลง มิลลิแลนด์ค่ะ
แมริแลนด์สทิลแมริแลนด์บ่
อ่าฮะแล้วก็เอาเป็นสะพานโพเทแม็ก
Oh, that Potomac Bridge and then that Maryland. อ๋อ
ลงน้ำย่างเลย
โอ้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 โอเคโอเค
ย่างน้ำเลย ย่างน้ำขึ้นไปมันเป็นลม
ยังน้ำหนามโอเค
ย่านกดหินผ้าผิดโทรศัพท์ตกน้ำเลย
โอ้โทรศัพท์ waterproof อยู่นี่เด้นี่
ย่างน้ำ
หนูสิแหล่บ่นี่
แบบ
หนูใส่ protection แล้วเด้นี่ กินได้บ่หมากนี่
บ่
ฮะหมากนี่แม่กินได้บ่
บ่คุณไปเป็นจังซั่น ออกมันสีส้มๆมันใส่ขึ้นไปเลยไปเก็บเลยค่ะ
โอเคมันหมดแล้วตัวนี้ มันหมดแล้วเด้พี่อ่ะ
บ้าเห็นไหม
ยอดมันกินได้ไหม ทำไมมีหอยคนเก็บ สงสัยพวกพี่ตานี่ละมาเก็บ
โนมันมืนมันอันมันเด้มันหล่น
โอ้
โอ้ยระวังนะ
ยอดมันแหม ยอดมันแหม
เฮ้ยเบิ่งแน่เด้อ
ฮะ
ขอนไม้พาพริกเด้อ
ขอนไม้กับเรือ นี่แหมยอดมันนี่แหม กินได้ปะ
ไปมันกินได้ยามกินบ่ได้บ่ฮู้บ่เคยเก็บ
เอ้า ดอกมันกินได้ยอดมันก็สิกินไม่ได้ปะ
ละอยากก็คิดว่าให้เก็บงามๆก็เอาได้
หนูเอาลวกยอดมันไปกินน้ำเด้อแต่หนูถ้าหนูตายหนูสิบอกพี่ตาล
มันก็ตายอยากหมากมันก็แซ่บๆ
หมากมันก็กินได้ปะ ยอดดอกผักแคป่า ดอกเขาสิเป็นจั่งซี้พ่อแม่พี่น้องผู้ใดอยู่อเมริกาถ้าเห็นดอกสิกินได้เด้อ
แต่ก็ขม
แต่ว่ามันเป็นขมเนาะพี่ตาลเนาะ
แต่ขมแซ่บขมแซ่บกว่าผักกระเดา
ขมแซ่บกว่าผักกะเดาพี่ตาลว่าตั้งแต่มารู้จักพี่ตาลได้กินแนวที่บ่เคยกินเลย อันนี้อ๋อมันเหี่ยวมันเหี่ยว พี่ตาลนี่มันคือ grape แท้นี่ กินได้บ่
เนาะโอกาส
อ๋อไม่เด็กๆทำอะไร ได้หอยกี่ตัวแล้วลูก
คุณไปหาปิ้นสินะ
หนูเห็นห้างบ้านหนูหลายๆหนูสิไปเก็บ พี่ตาล
หืม
ห้างบ้านหนูหลายๆเด้เนี่ย
แซ่บแต่เพิ่นจะติดใจ
จริงอ่ะแล้วหนูสิไปกินอ่ะดอกอันนี้มันก็กินได้ใช่ไหมอันดอกที่มันตุ้มๆเนี่ย
ไอ้ตุ้มๆนั่นแหละยังแซ่บ
จริงบ่
อืม
แมทธิวมาพี่
อะไรวะฝรั่งลาว
เบิ่งนางดีๆอีหยังหันตัวอะไรลงกำลังลงมา
ฝรั่งลาว
ตัวอะไรกำลังลงมาคะปลาพยูนกำลังจะลงน้ำแล้วค่ะ
ปลากระยูน
ปลาพยูน
จูนใช่ไหมเฮ้ยหนา
ระวังนะลูกแม่ปิ่นได้เยอะไหมบอกเลยเราป้าตัน
นั่งดีๆบอกหนูอยู่เนี่ยนั่งดีๆบอกหนูอยู่ว่าอันนี้กินได้ว่าซั่นหนูบ่เชื่อนางดีๆเธอจำได้ว่านี่เธอบอกฉันว่าอันนี้กินได้นี่
เออกับมือนั่นเที่ยวไปหั่นล่ะ
เออฉันบ่เชื่อเธอฉันย้านตาย
เรียกแยกกัน
เขานั่งที่
ต้องมีคน confirm ก่อนว่ากินได้ฉันค่อยสิกิน
อ๋อแสดงว่าข้ามหนูบ่คือบ่เสื้อบ่ได้ตาสั่น
บ่แม่นต้องถามก่อนว่ากินได้อีหลีบ่แม่นเธอสิบ่สิเบถ้าฉันตายไผสิรับผิดชอบหา
เดี๋ยว
ไหนไหนหอยน่ะได้หอยกี่ตัวแล้วลูก
งมนู่น
ฮะ
ไม่รู้ครับ ไม่ได้นับ
เออตัวลูกแม่เธอไปหางม
ไม่ได้นับ
ไหนป้าแตน
อะไร
เดี๋ยวผมจะหาให้
แต่ว่าสั่น
หอยเหรอตรงนี้ก็มีครับ
ยอด
เอาเท้าเหยียบอยู่
คนไทยนี่คนไทยไปอยู่ไสได้มีของกินตลอดเลยนี่
คือรถระวังนะคะ
ฝรั่งเขาจะบอกว่ามันคืออีหยัง
ก็ไล่สิมันคือบ่ขึ้นอยู่ห้อง
มันไม่ได้ไลฟ์ฉันทำวิดีโอเพราะว่ามันไม่มีสัญญาณเธอ
ถ้าไหลไอ้นี่เยอะ
ใช่มันไม่มีสัญญาณเนี่ย
ก็ไปลงทีหลัง
โอ้ยหี
เอา
หายเจ็บเลยคือก็ฮีบ่เอาโอ้ยบ่เอาลงวิดีโอนะสู
นี่ค่ะ
ไอ้เปียกคลื่นแรงมาก
ยอดมันยอดมันยอดมันไปกินกับลาบ
เออก้อยขมนะโอ้ยมือใดยังหานั่งรถอยู่
อู้มือนั่นตับหวานหวานแม่ตับสดๆเลยพี่ตาล
มือใดสิได้พาไปนั่งรถ
ไปใด
ไปกินก้อย
กินยออยู่ใส่บ้านหนู
เออเบิ่งนี่
โอ้ไปเลยเด้อกลับมาจากเมืองไทยนี่เจอกันเด้อค่ะ ร้อนอ่ะ วันนี้กี่องศาฟาเรนไฮต์80หรือเปล่า
แต่ว่าฝนจะตกนะตอนเย็นๆ
ใช่กลับบ้านนู่นละรถติด
แต่เราก็ต้องรีบเก็บเดี๋ยวน้ำมันขึ้นเดี๋ยวเราจะไม่ได้
เออเราสิพาไปเก็บหอยจังหน่อยค่ะ เอาไปแล้วล่าไปแล้วซ้ำนี่ล่ะ
กินข้าว
เดี๋ยวพาไปเก็บหอยอีกต่อไป บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
โอ้ยลูกสกปรก
แอนดูลูกอีก
ลูกแค่ฟ้าแล้วขึ้นมา
ดีดีเธอกับเรามาทำไม หอยบักหอย ย่างลงมาหลดเธอเธอสุดมาเปลี่ยนดิเตะ
โอ้ยยิงใส่กินโท
รถ
ไทยได้บาทนี้ อันคือได้เสือขึ้น ถูกทั่ว พี่จะได้เต็มถุงเหรอ
เก็บกับเสีย
แม่แม่ให้ประธานชูขึ้นมา
โอ้ thank you.
ไปเอาไปให้ดีๆบ้างนะ
คนเตรียมทูที่
จักโมงหรอกโอ้ยคุณน่ะเอ้ยเอาน้ำลูกแน่เหรอ มันได้ย้อนแน่แอนดรูเนี่ย
โอ้ยหนูได้ตั้งเยอะ
เก่งเก่ง
น้องหาซอย น้องหาช่วย
ฮ่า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  จักโมงแล้ววะฮะ ทีมป้าป๋าไม่ให้กลับค่ำนะวันนี้
ว่ามันจะ4 โมงหรอบอกพี่คิม
บ่ป้าป๋าเพิ่นบ่เห็นหน้าลูกหน้าเมียเลยว่า ห้ามกลับค่ำนะ บอก ไม่ใช่ ใคร remember you have me at home ใจอีตนใจอีตน
เออ
มาหอดบ้านหาทุ่มหมู่บ้าน That's my little fish ว่าซั่นมันหาลูกเพิ่น Oh, spend the night with his friend.
อ๋อ
Don't be that late today. Remember I'm home.